ดาวราพะเข้าเรือนการเงินลาภกำลังเข้ามาหาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บายเนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวดาวราพะนะคะ ดาวราพะของท่านคือเลขสี่นะคะ จะจรเข้าสู่เรือนการเงินในช่วงของวันที่สองถึงยี่สิบมกราคมค่ะ การที่ดาวราพะหมายถึงอ่าคำว่าราพะหมายถึงลาภหรือโชคลาภนะคะ การที่ดาวดวงนี้จรเข้าสู่เรือนการเงินของท่านหมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการได้ลาภค่ะเนาะมีเกณฑ์ของการได้ลาภในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ในขณะที่ดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ อยู่ในเรือนปัตตนินะคะ ส่งผลให้อ่ามีเกณฑ์เสียเงินไปกับด้านคู่ หรือว่ามีคนเข้ามาหยิบยืมหรือว่าขอความช่วยเหลือค่ะ แต่ว่าการเงินในภาพรวมของท่านในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะมีในเรื่องของการที่ต้องหมุนเงินบ้าง แต่ว่าก็จะมีเงินให้ท่านเข้ามาให้ท่านหมุนอยู่เรื่อยๆค่ะ ส่วนท่านใดที่มีงานที่แบบว่าอ่าทำเสร็จไปแล้ว แล้วหวังที่จะรอเรียกเก็บเงินจากงานนั้นๆนะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินในงานที่แบบมีคนค้างค้างในการที่แบบว่าอ่ายังจ่ายท่านไม่ครบค่ะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินในส่วนนั้นมาอยู่ค่ะ ในช่วงของเดือนมกรานะคะ ต่อมาในด้านของการงานค่ะ ดาวการงานของท่านนะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวการงานมาอยู่ในเรือนการเงิน หมายถึงว่าอ่ามีเกณฑ์ของการเรียกเก็บเงินได้ในงานต่างๆที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ของการได้งานใหม่ๆ ได้โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะได้เงินที่ดียิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวการงานของท่านจะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะค่ะ หมายถึงว่าถ้ามีเกณฑ์ในลักษณะของการเดินทางหรือการติดต่อประสานงานมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ของการได้เจอ connection ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานค่ะ ต่อมาในลักษณะด้านคู่นะคะ ดาวคู่ของท่านในช่วงของเดือนนี้นะคะ อยู่ในเรือนพันธุ หมายถึงว่าท่านจะมีเกณฑ์ของการที่มีความผูกพันกับคู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ในเกณฑ์คู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับท่านที่มีคู่ ส่วนท่านที่โสดนะคะ การที่ดาวคู่อยู่เรือนพันธุหมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการเจอคนในลักษณะที่แบบเหมือนเจอแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกผูกพันกับคนนี้จังเลย รู้สึกเหมือนเขาเป็นคนที่แบบเหมือนไม่ไม่ใช่เจอกันครั้งแรกค่ะ หากท่านเจอแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะคุยดูดูกันไปก่อนได้นะคะ ในช่วงของเดือนนี้